เดินหน้าปฏิรูป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเดินหน้าปฏิรูปกันอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมคะเวลาที่เราเห็นชาวต่างชาติพูดถึงประเทศไทยว่าสังคมไทยของเรามีวัฒนธรรมการกินอยู่ตลอดเวลาและยังเป็นต้นกำเนิดของอาหารอร่อยในหลายเมนูนั้นสะท้อนให้เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าเศรษฐกิจบ้านเราถูกขับเคลื่อนด้วยธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารค่ะซึ่งอาหารที่ปลอดภัยจะช่วยสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศค่ะเพราะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเกษตรกรพ่อค้าริมถนนหรือผู้ส่งออกในระดับประเทศความปลอดภัยของอาหารคือความมั่นคงของอาชีพและเป็นรากฐานของเศรษฐกิจในระยะยาวค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้รายการเดินหน้าปฏิรูปของเราได้ติดตามสำนักส่งเสริมและสนับสนุนอาหารปลอดภัยสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขในการเยี่ยมชมการดำเนินโครงการอาหารปลอดภัย6รอที่จังหวัดชลบุรีค่ะซึ่งสำนักส่งเสริมและสนับสนุนอาหารปลอดภัยเป็นหน่วยงานหลักในการทำหน้าที่ประสานงานบูรณาการสื่อสารและขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านอาหารปลอดภัยร่วมกับหน่วยงานอื่นๆค่ะทั้งในภาวะปกติและภาวะฉุกเฉิน
การ รับประทานอาหารนะคะที่ปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพที่ดีเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างมากเลยในการที่ทำให้ประชาชนหรือพวกเราทุกคนเนี่ย มีสุขภาพที่ดีช่วงที่ผ่านมานะคะ ประเทศไทยเราก็มีการดำเนินการด้านอาหารปลอดภัยมาโดยตลอดนะคะ มีความร่วมมือกันทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนแต่ยังไงก็ตามเราก็พบว่ายังมีปัญหานะคะด้านความไม่ปลอดภัยของอาหาร นะคะอยู่เช่นเรื่องของการปนเปื้อนของสารเคมีนะคะเรื่องของการจัดเก็บนะคะเรื่องของการขนส่งแล้วก็เรื่องของอาหารปลอมนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่ไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานนะคะซึ่งก็จะส่งผลต่อเรื่องของความไม่ปลอดภัยในอาหารแล้วก็ประชาชนเนี่ยก็จะป่วยนะคะหรือเพราะว่าเราจะได้รับอาหารที่ไม่ปลอดภัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะโดย สำนักส่งเสริมและสนับสนุนอาหารปลอดภัยนะคะก็เลยดำเนินการผลักดันนะคะแล้วก็จัดทำโครงการนะคะที่เกี่ยวกับด้านอาหารปลอดภัย โครงการอาหารปลอดภัย6รนะคะ6รเนี่ยจะมีทั้งเรื่องของโรงพยาบาลนะคะมีเรือนจำนะคะมีโรงเรียนมีโรงแรมมีร้านอาหารแล้วก็โรงงานนะคะซึ่งวัตถุประสงค์ของการดำเนินการโครงการอาหารปลอดภัย6รเนี้ยก็เพื่อที่เราเนี่ยอยากให้ประชาชนนะได้รับอาหารที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็รวมทั้งมีคุณภาพ ที่ดีแล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนนะคะรวมทั้งเราก็จะเป็นการเพิ่มช่องทางในการสื่อสารนะคะข้อมูลความรู้นะคะ แล้วก็ตัวอย่างที่ดีนะคะ ในเรื่องของการดำเนินการอาหารปลอดภัยเนี่ยก็ให้กับประชาชนการขับเคลื่อนเรื่องของ อาหารปลอดภัย6รนะคะอย่างในเราทำมาตลอดนะคะอย่างในปี 2568 เนี่ยนะคะก็เราดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่อยากให้ ประชาชนมีสุขภาพที่ดีก็จะเน้นใน กลุ่มนะคะหรือว่าสถานที่ที่มีบุคคลที่มีความอ่อนไหวนะคะหรือมีกลุ่มคนที่มีเป็นจำนวนมากนะคะ6รเนี่ยเราก็เลยเน้นที่เรื่องของโรงพยาบาลนะคะมีเรือนจำมีโรงเรียนโรงแรมร้านอาหารแล้วก็โรงงาน ใน เรือนจำเราดำเนินการร่วมกับกรมราชทัณฑ์มาตั้งแต่พ.ศ. 2564 นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือดำเนินการ มาได้ 64 เรือนจำแล้วนะคะแต่ที่เหลือเขาก็ ใช้มาตรฐานนะคะในการประเมินตนเองเบื้องต้นอยู่แล้ว นะคะแล้วก็ในของโรงพยาบาลในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ดำเนินการครบทุกโรงพยาบาลแล้วนะคะแล้วก็อย่างปีนี้อย่างโรงเรียนเนี่ยก็ดำเนินการ10 โรงเรียนนะคะค่ะซึ่งผลของการดำเนินการ ที่ อยู่ในโครงการของอาหารปลอดภัย6รเนี่ยเราก็พบว่าป่วยที่เสียชีวิตจากโรคที่เกิดจากอาหารและน้ำเป็นสื่อเนี่ยเท่ากับ0นะคะแล้วก็อัตราป่วยนะคะ ก็น้อยลงอย่างเช่นจากปีที่แล้วเนี่ยจากปีที่ผ่านมาเนี่ยก็น้อยลงมากกว่า 10% นะคะ
จังหวัดชลบุรีเป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กรุงเทพมากที่สุด มีสถานที่ท่องเที่ยวและมีธุรกิจท่องเที่ยวอยู่แทบทุกพื้นที่ ทำให้ชลบุรีนั้นเป็นจังหวัดที่มีโอกาสที่จะมีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการซ้ำหลายครั้ง โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยาเป็นโรงแรมที่อยู่ท่ามกลางแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองพัทยา อีกทั้งยังอยู่บนห้างสรรพสินค้าทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาพัก และใช้เวลาทำกิจกรรมหลายอย่างในโรงแรมแห่งนี้ครับ
เราเป็นโรงแรมขนาดใหญ่นะครับ มีทั้งหมด 396 ห้องครับ Facility ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสวนน้ำขนาดย่อมลอยฟ้าที่อยู่บริเวณชั้น 10 ของโรงแรมนะครับ ในส่วนของ Facility ก็มีสระว่ายน้ำ 3 สระครับ แล้วยังมี Kids Club มีห้องฟิตเนสนะครับ แล้วก็ยังมีgame zone ต่างๆ ที่รองรับนักท่องเที่ยวสำหรับ 396 ห้องอย่างเพียงพอนะครับ ถือได้ว่าเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ที่มี Facility ค่อนข้างครบครันครับ ของเรามีห้องอาหารทั้งหมด 2 ห้องนะครับ ห้องอาหาร Web and Win ที่อยู่ชั้น F นะครับ แล้วก็ที่ชั้น 32 นะครับ จะเป็น rooftop ของเรานะครับ ก็เสิร์ฟตั้งแต่อาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นนะครับ ซึ่งตอนเย็นก็จะเป็น วิว sunset สำหรับพัทยานะครับ ในเรื่องของอาหารปลอดภัยนะครับของเราก็ มีมาตรฐานนะครับ GMP ลูกค้าให้ความเชื่อมั่นได้นะครับ ว่าของเรามีความปลอดภัยระดับสูงนะครับ ก็เราใส่ใจในเรื่องของอาหารปลอดภัยเป็นหลักอยู่แล้ว มีการตรวจสอบสุขลักษณะของสุขาภิบาล แล้วก็ความสะอาดของอาหารอยู่ตลอด ไม่ว่าในเรื่องของการจัดเก็บนะครับ การให้ความรู้อบรมพนักงานนะครับ ก็มีการร่วมมือกับทางสสจของชลบุรีอยู่ต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของผู้สัมผัสอาหารของเราก็อบรมนะครับ 100%ครบทุกคนนะครับเราสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญของธุรกิจการท่องเที่ยว เมื่อลูกค้ามีความเชื่อมั่นนะครับ ก็จะกลับมาใช้บริการในส่วนของทั้งคนไทยเอง แล้วก็ลูกค้าต่างชาตินะครับ
ห้องอาหารนะครับมีระบบในการจัดวางระบบก็คือว่าเราใช้มาตรฐานของ GMP ในการฝึกอบรมของพนักงานนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวการรับสินค้า การจัดเก็บสินค้า รวมทั้งการเตรียมวัตถุดิบ แล้วก็การปรุงประกอบนะครับผมเราใช้มาตรฐาน GMP มาเป็นการควบคุมนะครับผมเพราะว่าเราเล็งเห็นความสำคัญต่อ ความปลอดภัยของด้านอาหารสำหรับลูกค้าแล้วก็ผู้บริโภคนะครับเพราะว่า GMP ที่เรา รับรองเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นมาตรฐานสำหรับคนหมู่มาก ขั้นตอนแรกเราจะรับสินค้าเนี่ยเราเลือก supply ที่มีคุณภาพนะครับเพราะว่า supply ตั้งต้นมาที่เป็นคุณภาพเนี่ยมันก็จะลดทอนในการที่เหลือเศษวัตถุดิบอยู่แล้วนะครับแล้วขั้นตอนคือเหมือนว่าการเก็บรักษาของเราก็คือว่าเรามีตู้เย็นที่มีอุณหภูมิ 18 องศาตามมาตรฐานนะครับของหลักของ GMP แล้วก็เป็นห้องชิลที่อุณหภูมิ 4 องศานะครับวัตถุดิบของเราก็จะมีความสดใหม่อยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของสดหรือผักผลไม้ เครื่องแต่งกายของทีมเชฟนะก่อนที่เราทำงานแล้วเราออกมานอกสถานที่ปรุงประกอบเนี่ยเราต้องถอดผ้ากันเปื้อนถอดหมวกนะครับพอกลับต้องมีการล้างมือให้สะอาดแล้วก็เข้าสถานที่ปรุงประกอบทั้งอาหารอร่อยและความสะอาดเนี่ยสิ่งที่ทางโรงแรมจะได้มาก็คือว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจะกลับมาเพราะเราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำให้ อาหารอร่อย แล้วก็สะอาดปลอดภัย นักท่องเที่ยวให้ความเชื่อมั่นเชื่อใจเรานะครับกลับมาใช้บริการ แล้วก็ธุรกิจท้องถิ่นของเราก็จะมีการเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็ทำให้การท่องเที่ยวยั่งยืน
ความพิถีพิถันในการจัดสร้างสรรค์อาหารมื้อพิเศษ เริ่มต้นจากครัวที่มีระบบการจัดการที่สะอาดและมีมาตรฐาน เพราะหัวใจของการบริการของโรงแรมหรูระดับ World Class คือความไว้วางใจที่ลูกค้ามีต่อแบรนด์นั่นเองครับ
คุณผู้ชมคะการรักษาความสะอาดของสถานที่อุปกรณ์และร่างกายของผู้ที่สัมผัสอาหาร คือเครื่องมือที่สร้างความเชื่อมั่นที่ทรงพลังที่สุดของผู้ประกอบการร้านอาหารค่ะ โดยเฉพาะในยุคที่ผู้บริโภคให้ความสำคัญกับสุขภาพเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งโรงแรมค่ะ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการอาหารปลอดภัย 6 รอ คุณผู้ชมคะในการลงพื้นที่ในจังหวัดชลบุรีในครั้งนี้ ยังมีการติดตามการดำเนินการด้านความปลอดภัยทางด้านอาหาร ในอีกสถานที่หนึ่งที่คนทั่วไป ไม่มีใครที่อยากเข้าไปอย่างแน่นอนค่ะ นั่นก็คือเรือนจำแต่สำหรับที่เรือนจำกลางชลบุรี ได้มีการพัฒนาและปรับโฉมให้เรือนจำเป็นสถานที่พักพิงที่มีคุณภาพของผู้เคยกระทำความผิด และใช้หลักของการให้โอกาสภายใต้แนวคิด รวมพลัง 8 มิติสร้างคนดีคืนสังคมค่ะ
เรือนจำกลางชลบุรีแห่งนี้มีการบริหารจัดการที่เป็นระบบทำให้มีความสวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อยตั้งแต่ภายนอก ซึ่งเป็นสถานที่รองรับญาติของผู้ต้องขัง ให้สามารถนั่งพักผ่อน และอุดหนุนสินค้าอย่างขนมที่เป็นฝีมือของผู้ต้องขัง ส่งออกมาจำหน่ายอีกด้วยครับ
เรือนจำกลางชลบุรีเป็นเรือนจำกลางประจำเขต 2 มีพื้นที่ทั้งหมด 291 ไร่ แต่ว่าพื้นที่ภายในก็ 46 ไร่ 1 งาน 200 กว่าไร่ก็จะประกอบด้วยพื้นที่ภายในกำแพงเรือนจำเนี่ยจะแยกเป็น 10 แดน ก็จะแยกตามภารกิจในด้านการคุมขังการฝึกอาชีพ แล้วก็จะมีแดนจัดการศึกษาอบรมแดนพยาบาล แล้วก็แดนศุลกรรมสำหรับทำอาหาร แล้วก็จะมีแดน สำหรับรับตัวผู้ต้องขังเข้าใหม่ อันนี้พื้นที่ภายใน ส่วนพื้นที่ด้านนอกก็จะประกอบด้วย พื้นที่ของเรือนจำชั่วคราว พื้นที่เรือนจำชั่วคราวก็จะประกอบด้วยโรงงานอุตสาหกรรมเป็นโรงงานประกอบจักรยาน อยู่ด้านนอก แล้วก็จะมี พื้นที่ของร้านกาแฟเป็นนาวาคาเฟ่ แล้วก็พื้นที่ของ พื้นที่โคกหนองนาทำการเกษตร แล้วก็บริเวณ เป็นสถานกักขังด้านนอกนะครับ แล้วก็เป็นบ่อบำบัดน้ำเสีย ความจุของผู้ต้องขังที่นี่ถ้า ในอัตราส่วน 1.2 ตารางเมตรต่อคนก็จะได้ประมาณ 6,000 กว่าคน แต่ถ้าเป็น 1.6 ก็จะได้ประมาณ 5,000 กว่าคนนะแต่ปัจจุบันนี้เรามีผู้ต้องขังอยู่ทั้งหมด 4,800 คนครับ
เรือนจำเป็นสถานที่ที่มีการรวมคนจำนวนมากในบริเวณจำกัด ทำให้ต้องมีการเฝ้าระวังและมีมาตรการด้านความปลอดภัยของอาหารอย่างเคร่งครัด โดยในแต่ละวันทางแผนกสูทกรรมเรือนจำกลางชลบุรี จะต้องประกอบอาหารเลี้ยงผู้ต้องขังประมาณ 4,800 คน โดยมีกำหนดรายการอาหารในแต่ละวันเป็นรายเดือน ทำให้สามารถบริหารจัดการวัตถุดิบต่างๆได้อย่างแม่นยำ
ก็เราทำเป็นเมนูอาหารเป็นรายเดือนแล้วล่วงหน้า ก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 15 วันก็จะหมุนมาทีหนึ่งผู้ต้องขังก็จะทานอาหารวันละ3มื้อเช้ากลางวันเย็น ซึ่งก็ทำร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข อันนี้ก็จะเน้นเรื่องการดูแลสุขอนามัยรักษาการเจ็บป่วยของผู้ต้องขัง ซึ่งที่นี่ก็จะมีพยาบาลวิชาชีพอยู่ทั้งหมด 9 ราย แล้วก็มีนักจิตวิทยาอยู่ 2 รายนะซึ่งในการดูแลเรื่องสุขอนามัยก็ถ้าเจ็บป่วยก็จะต้องมีอาสาสมัครเรือนจำประจำห้องนะเพื่อจะดูอาการเบื้องต้น แล้วก็ถ้าปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็จะให้พยาบาลไปดูแล ถ้าเกินขีดความสามารถของเรือนจำเราก็จะส่งโรงพยาบาลแม่ข่าย เรื่องของอาหารที่นี่เราจะมีแดนสูตรกรรมต่างหาก ซึ่งมีโรงครัวมีโรงอาหารที่มาตรฐานนะก็จะมีการตรวจรับตรวจสอบวัตถุดิบ ตรวจสอบสารปนเปื้อน แล้วก็ดูเครื่องไม้เครื่องมือในการปรุงอาหารว่ามีความสะอาดเพียงพอหรือไม่ยังไงนะเมื่อทำอาหารเสร็จก็จะมีเจ้าหน้าที่ชิมนะหรือมีผู้ตรวจชิมว่าอาหารนั้นมีสะอาดรสชาติดีหรือไม่ยังไง การราชทัณฑ์ปัจจุบันนี้ได้มีการพัฒนาในการดูแลสุขอนามัยผู้ขังไปมากแล้ว เราก็จะมีเรื่องของการสื่อสารออกไปให้เห็นว่าอาหารที่ทำเลี้ยงผู้ขังเนี่ยมีคุณภาพอย่างไรนะแล้วก็เมื่อทำเสร็จเราจะเอาไปไว้ที่ด้านหน้าเรือนจำส่วนหนึ่ง เพื่อให้ญาติผู้ขังหรือผู้ประชาชนผู้มาติดต่อได้เห็นว่าอาหารที่เราทำแต่ละมื้อแต่ละวันเป็นยังไงสามารถชิมได้ว่ารสชาติผ่านไม่ผ่านอย่างล่าสุดนี้เราก็มาดูเรื่องของ โซเดียมเรื่องของอาหารที่มีรสจัดรวมทั้งเรื่องของอาหารหวานทางสสจ.ก็จะเข้ามาให้ความรู้ หรือบางครั้งก็จะมีโรงพยาบาลแม่ข่ายมา ก็จะมีการถ่ายทอดความรู้ตลอด โครงการราชทัณฑ์ปันสุขก็เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงพระราชทานมาให้ ราชทัณฑ์ภารกิจงานราชทัณฑ์นั้นเป็นงานด้านแก้ไขพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังเป็นการควบคุมผู้ต้องขังตามหมายศาลตามคำสั่งศาลใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างที่การคุมขังเนี่ยสมัยก่อนเราอาจจะเป็นการลักษณะการแก้แค้นทดแทนคุมตัวไว้เฉยๆไม่ได้ พัฒนาฝึกอาชีพอะไรต่างๆแต่ปัจจุบันเนี่ยเมื่อเขาก้าวพลาดก้าวพลั้งเข้ามาในเรือนจำเนี่ยเราก็จะให้ความรู้ต่างๆให้การฝึกอาชีพรวมทั้งความเป็นอยู่เนี่ยก็จะมีการตรวจมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ที่กินที่หลับที่นอนนะปัจจัยสี่อาหารเครื่องนุ่มโยมยารักษาโรคอะไรต่างๆเนี่ยก็อยากให้ประชาชนได้เข้าใจว่า เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นั้นทำงานอย่างเต็มที่ในการจะดูแลป้องกันภัยให้กับสังคมนะอยากจะให้ท่านเข้าใจแล้วก็ว่างๆหรือมีโอกาสก็เรียนเชิญมาเยี่ยมชมงานของเรือนจำเพื่อท่านจะได้รับรู้ในสิ่งที่ถูกต้องว่าภารกิจกรมราชทัณฑ์และคนราชทัณฑ์ทำอะไรไว้บ้างครับ
คุณผู้ชมคะเรือนจำยุคใหม่ที่มีความสะอาดสวยงามเป็นระเบียบ และมีระบบสุขาภิบาลทางอาหารที่ดี จึงไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพของผู้ต้องขังที่อยู่ดีกินดีเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนและการควบคุมโรค ที่พวกเขาต้องได้รับเช่นเดียวกันค่ะ และในอีกสถานที่หนึ่งที่สำนักส่งเสริมและสนับสนุนอาหารปลอดภัยได้ลงพื้นที่ไปในจังหวัดชลบุรี เพื่อติดตามการดำเนินการโครงการอาหารปลอดภัย 6 รอ นั่นก็คือโรงเรียนค่ะ ทีนี้เราจะไปกันที่โรงเรียนเมืองพัทยา 5 บ้านเนินพัทยาเหนือ ที่นั่นค่ะคุณผู้ชมเป็นโรงเรียนขยายโอกาสในพื้นที่เมืองพัทยา ที่ได้รับการประเมินว่าเป็นโรงเรียนระดับเพชรมาแล้วนะคะ
สำหรับโรงเรียนเมืองพัทยา 5 บ้านเนินพัทยาเหนือของเรานะครับ ตั้งอยู่ใจกลางของเมืองพัทยาเลยก็คืออยู่ในส่วนของพัทยากลางนะครับ ถือว่าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่เพราะว่าให้บริการนักเรียนนะครับจำนวน 1,151 คนในปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีคุณครูทั้งหมดจำนวน 53 ท่านนะครับโดยสภาพแวดล้อมของโรงเรียนเนี่ยจะแวดล้อมไปด้วย หลากหลายอารยธรรมทั้งในเรื่องของเชื้อชาติแล้วก็ศาสนานะครับไม่ได้ให้ความสำคัญเฉพาะในเรื่องของทักษะทางวิชาการเพียงอย่างเดียวนะครับ เราก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียนนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือในเรื่องของสุขภาวะของผู้เรียนนะครับด้วยความที่โรงเรียนของเรานะครับเป็นโรงเรียน ที่ ได้รับการประเมินโรงเรียน ส่งเสริมสุขภาพนะครับในระดับเพชรมาแล้วถึง 3 ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นดำเนินการตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัยนะครับในส่วนของโภชนาการนะครับก็คือเราก็จะอ้างอิงจากระบบไทยสคูลลันช์นะครับในการจัดอาหารให้กับนักเรียนนะครับถูกหลักโภชนาการในส่วนของภาคส่วนของสาธารณสุขเนี่ยได้เข้ามา มีส่วนร่วมในการสร้างโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพให้กับโรงเรียนเมืองพัทยา 5 ของเรา โดยเฉพาะในเรื่องของโภชนาการ ซึ่งจะมีการตรวจสอบคุณภาพอาหารให้กับเรา เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองชุมชนนะครับ แล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของเรา ในส่วนของความปลอดภัยของอาหารนะครับ ต่อยอดให้กับเด็กๆ เกิดเป็นแกนนำขึ้นมาก็คือแกนนำอย.น้อย เพื่อตรวจสอบอาหารให้เกิดความสม่ำเสมอ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
การขับเคลื่อนโครงการอาหารปลอดภัย 6 รอในโรงเรียนนั้น กระทรวงสาธารณสุข โดยหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด จะร่วมกันสนับสนุนองค์ความรู้ให้กับเครือข่ายอย.น้อยของโรงเรียน และมีการเฝ้าระวังการตรวจความปลอดภัยของอาหาร โดยใช้หน่วยเคลื่อนที่เพื่อความปลอดภัยด้านอาหาร
ร้านค้าเนี่ยเราจะมีการ ประชุมนะครับผู้ประกอบการร้านค้าตั้งแต่ก่อนเริ่มเปิดภาคเรียนเลยนะครับ ก็คือผู้ประกอบการร้านค้าเนี่ยจะต้องผ่านการอบรมของกรมอนามัยนะครับ เพื่อที่จะรับใบรับรองในการประกอบการร้านอาหารในโรงอาหารโรงเรียนนะครับ ในส่วนของการเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพเนี่ยสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการเสริมสร้างให้เด็กรอบรู้ในเรื่องของสุขภาพนะครับ ส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็คอยเพิ่มความรู้ให้กับเด็กๆนะครับในทุกมิติของด้านสุขภาพ โดยเฉพาะด้านโภชนาการนะครับ ทั้งในโภชนาการอาหาร โภชนาการน้ำดื่ม แล้วก็โภชนาการอาหารว่างต่างๆ ก็จะสอดแทรกไปในการโฮมรูมของครูประจำชั้นนะครับ สอดแทรกไปในกิจกรรมต่างๆ ที่จัดในโรงเรียนนะครับ เราก็จะเน้นย้ำถึงคุณค่าทางโภชนาการของอาหารในแต่ละวันที่เด็กๆรับประทานนะครับ
ในจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็ดำเนินการอาหารปลอดภัย6รเนี่ย ได้เป็นอย่างดีนะคะ ใน เรื่องของโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะแล้วก็ดำเนินการครบ นะคะแล้วก็รวมทั้งเครือข่ายโรงพยาบาลเอกชนบางแห่งด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของเรือนจำนะคะเรือนจำอาหารปลอดภัยเนี่ยก็ดำเนินการ3เรือนจำนะคะคือเรือนจำกลางจังหวัดชลบุรีนะคะเรือนจำพิเศษ พัทยานะคะแล้วก็ทัณฑสถานหญิงนะคะชลบุรีนะคะส่วนโรงเรียนเนี่ยปีนี้เนี่ยโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยมี2โรงเรียนนะคะคือโรงเรียนเมืองพัทยา3แล้วก็เมืองพัทยา5อย่างเช่นโรงเรียนนะคะเขาก็จะมีมาตรฐานเรื่องของ สุขาภิบาลน้ำแล้วก็อาหารนะคะมีมาตรฐานของ โรงอาหารของโรงเรียนนะคะรวมทั้งมีอย.น้อยด้วยส่วนของความร่วมมือนะคะสำนักส่งเสริมและสนับสนุนอาหารปลอดภัยและทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีนะคะเราก็จะมีการ สุ่มตรวจเรื่องของการปนเปื้อนของอาหารนะคะโดยใช้ หน่วยเคลื่อนที่เพื่อความปลอดภัยของอาหาร หรือเรียกว่า Mobile Unit เข้าไปสุ่มตรวจเรื่องของอาหารนะคะทั้งเคมีแล้วก็จุลินทรีย์ แล้วเราก็พบว่าแนวโน้มของการพบเรื่องของสารเคมีและจุลินทรีย์เนี่ยก็คือน้อยลงนะคะเคมีก็เช่นฟอร์มาลีนนะคะเป็นต้นนะคะส่วน ทาง จุลินทรีย์ก็พวกโคลิฟอร์มนะคะในน้ำแข็งแล้วก็ในอาหารนี้เป็นต้น ค่ะ
ครับสำหรับจังหวัดชลบุรีเองนะครับก็เป็นที่ตั้งของ รถเคลื่อนที่นะฮะก็เรียกว่าหน่วยตรวจความปลอดภัยด้านอาหารนะครับก็ ตรวจ สารปนเปื้อนต่างๆด้านอาหารรับผิดชอบพื้นที่8จังหวัดในเขตสุขภาพที่6นะครับเกี่ยวเรื่องการตรวจสารปนเปื้อนอาหารต่างๆเนี่ยก็ทำอย่างต่อเนื่องและจริงจังนะครับปัญหาด้านอาหารเนี่ยเราค่อนข้างที่จะน้อยนะครับสำหรับปัญหาในปัจจุบันที่ยังเจออยู่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับมันก็มีนะครับปัญหาที่เจอหลักๆก็จะเกี่ยวเรื่องสารปนเปื้อนในอาหารนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องยาฆ่าแมลงก็ยังมีบ้างแต่ปริมาณไม่ได้มากแล้วก็มีเรื่องเกลือ สารไอโอดีนในเกลือนี่ก็ยังมีปัญหาอยู่รวมถึงโคลิฟอร์มแบคทีเรียเป็นแบคทีเรียที่ปนเปื้อนอยู่ในภาชนะและอาหารก็ยังเจออยู่บ้างครับแต่เราก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆซึ่งตอนนี้ข้อมูลก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเรื่องนี้ก็เป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่จะเน้นเรื่องอาหารปลอดภัยในหลาย setting ต่างๆนะครับเช่นโรงเรียนโรงแรมอย่างเงี้ยเรือนจำ กระทรวงสาธารณสุขเองโดยสสจ.ชลบุรีเราก็เห็นความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับเราก็ได้ไปออกตรวจตามมาตรฐานตามหน่วยงานต่างๆจังหวัดชลบุรีเองก็เป็นจังหวัดที่ใหญ่นะครับใกล้กรุงเทพมีการจัดอีเวนต์กิจกรรมต่างๆจัดประชุมใหญ่โตเยอะแยะนะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญพอเราคนรวมกันเยอะๆก็จะทำให้มีโอกาสที่จะมีการปนเปื้อนอาหารได้นะครับเราก็ต้องมีการตรวจคัดกรองก่อนนะตรวจเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะอันนี้ก็ทำให้เราไม่พบการระบาดของโรคท้องเสียเนี่ยมานานแล้วนะครับเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆเนี่ยไม่มีเลยครับเรื่องอาหารเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยถึงแม้มันจะสถานการณ์จะดีขึ้นเยอะนะครับเรามีเครื่องไม้เครื่องมือวิทยาการต่างๆเยอะแต่ก็โรคที่ติดต่อทางอาหารรวมถึงสารปนเปื้อนต่างๆในอาหารเนี่ยก็ยังมีอยู่ไม่ใช่ไม่มีเลย นะครับสิ่งที่อยากให้ผู้ประกอบการต้องเฝ้าระวัง ก็คือนะหนึ่งคือวัตถุดิบนะต้องเลือกให้ดีนะปลอดภัยกับประชาชนถ้าให้ดีก็เพิ่มเรื่องสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพไปด้วยนะฮะนั่นสำคัญสองก็เรื่องความสะอาดสุขาภิบาลนะเรื่องน้ำเรื่องภาชนะต่างๆนี่อันนึงที่พบบ่อยก็คือเรื่อง อาหารที่ ปรุงเสร็จแล้วเก็บไว้นานพอมากินปุ๊บก็มีเชื้อแบคทีเรียปนก็โตเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับเป็นหลัก
คุณผู้ชมคะอาหารทุกมื้อที่เรารับประทานและน้ำทุกหยดที่เราดื่ม ความปลอดภัยคือสิ่งที่เราต้องมีนะคะ เพราะว่าอันตรายที่เกิดจากอาหารและน้ำปนเปื้อน ไม่เพียงต่อกระทบสุขภาพ แต่ยังส่งผลต่อครอบครัว ชุมชน และระบบสาธารณสุขโดยรวมอีกด้วยนะคะ ระบบคุณภาพงานอาหารปลอดภัย โครงการอาหารปลอดภัย 6 รอ ซึ่งมีการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่องค่ะ มีแผนที่จะครอบคลุมการผลิตอาหารที่มีคุณภาพ ตั้งแต่ระดับต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำสนับสนุนความมั่นคงทางด้านอาหารและเศรษฐกิจให้กับคนไทยอย่างยั่งยืนค่ะ และทั้งหมดนี้คือรายการเดินหน้าปฏิรูปในวันนี้ค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป